พี่น้องมาเด้อมาเด้อนี่นะคะ ลาบเป็ดพี่น้อง ลาบเป็ด by บุรีรัมย์พี่น้อง ลาบเป็ดที่ไหนหรือจะสู้ลาบเป็ด by บุรีรัมย์พี่น้อง มาเลยเสิร์ฟฮ้อนๆนี่นะคะ นี่ก็กากเป็ดเด้อพี่น้อง กากเป็ดนะคะ นี่ก็ อันข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องมากับผักบักทั่วสดๆมาเด้อมาเด้ออย่าให้เอิ้นยาก ฮัลโหลพี่น้อง มาเด้อมาเด้อนี่นะคะ ลาบเป็ดนะคะ ลาบเป็ดยั่วๆนะคะ by บุรีรัมย์ มาแล้วตามนัดนะคะ มามาพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยนี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆลาบเป็ดฮ้อนๆพี่น้อง นี่กากเป็ดเด้อ อันมันเป็ดอะพี่น้องเจียวเอา เจียวเอานะ เราก็จะมาโรย นี่นะคะ พี่น้องมาโรยหน้ากับลาบเป็ดของเรานะคะ ป๊าดเชิญแซบเชิญแซบ นี่นี่ แซบอีหลีเด้อพี่น้อง นะ อร่อยมาก โหระพาในสวนนี่แหละค่ะเพื่อน ผักในสวนเราเองนะคะ อร่อย พี่น้องกินหยังกับแซ่บคือฝีมือเราเองนะ ไปซื้ออาหารฝรั่งให้คุณสานะ fish and chips นะ ตัวเองจะมากินลาบเป็ดพี่น้อง หอมข้าวคั่วพี่น้อง หอมข้าวคั่วนะ โอ้ย มีแห้งมีแห้ง <coughs> กินแล้วมีแห้งหลายพี่น้อง โอ้ย พี่น้องบ้านพี่น้องได้หยังกินน้อนี่ ส่วนทางนี้ก็กินนี่แหละพี่น้องลาบเป็ด เป็ดตัวหนึ่งกินคนเดียวเด้อ ขอบอก กินคนเดียวนะคะ เป็ดตัวหนึ่งกินคนเดียวนะคะ แต่กินหลายรอบนะ พี่น้อง กินหลายรอบนะ รอบแรกต้มส้มเป็ดไปแล้ว รอบนี้มาลาบเป็ดนะคะ เดี๋ยวรอบต่อไปเราจะมาผัดเป็ดนะคะเพื่อน แต่ว่าเดี๋ยวงวดหน้าซื้อมาเป็นตัวจะมาทำพะโล้เป็ดนั่นเพื่อน ทำต้มพะโล้เป็ดเนาะ อยากกินพะโล้เป็ด นี่แหละพี่น้องอยากกินหยังก็เฮ็ดไปนะ อร่อย นี่เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง อย่าฟ้าวถิ่มอย่าฟ้าวปะนะคะเพื่อน เมนูแบบนี้นะคะ ในต่างแดนนั่นเพื่อน แค่เรามีเงินเราก็ไปหาซื้อมาแล้วก็มาทำเอาเองนะเพื่อนเนาะ มันก็บ่ยากนะคะเพื่อน ขอบคุณหลายๆนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสดีๆ เราจะมาทำเมนูเด็ดๆ เด่นๆ สไตล์เมียฝรั่งออสซี่ มาให้เบิ่งอีกเนาะ สวัสดีค่ะ